GDP ไทยไตรมาสแรกโต สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยืนยันเศรษฐกิจยังไม่ถดถอย แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ นายดนุชาพิชยานันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้เปิดเผยภาวะเศรษฐกิจไทยในไตรมาสแรกของปี หกหก โดยในช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ของไทย ขยายตัว สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เร่งขึ้นจากการขยายตัวในไตรมาสที่ สี่ ของปี หกห้า ซึ่งขยายตัว หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยเกิดจากการขยายตัวการบริโภคภาคเอกชน ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการขยายตัวต่อเนื่องเช่นเดียวกับการลงทุนรวมที่ขยายตัว สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนการส่งออกบริการ แปดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นผลจากการท่องเที่ยวขยายตัวต่อเนื่อง ขณะที่ปริมาณการส่งออกสินค้ายังคงติดลบที่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังแนวโน้มเศรษฐกิจโลกชะลอตัว อย่างไรก็ตามนายดนุชาระบุว่าความกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอยหรือ recession ของไทยไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนที่มีการกังวลก่อนหน้านี้ เพราะแนวโน้มในอนาคตเศรษฐกิจก็กำลังขยายตัวไปได้ด้วยดี